สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม กัน โอเคสำหรับยูโรนะครับ อย่างที่บอกไว้แหละนะครับ หลายครั้งว่าถ้าราคานั้นเทรดอยู่ที่บริเวณ Balance Area Low ที่นี่เป็น Good Trade Location สำหรับ Buyer นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่สามารถเบรกแล้วโฮใต้ Initial Support ของวันศุกร์ได้ มีโอกาสสูงมากที่เราจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active ที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นราคากลับขึ้นไปถึง Target หลักนั่นก็คือกลาง Range แล้วก็ที่บริเวณ เอช วี เอ็น นะครับ โอเค มาสู่วันนี้ก็เทรดยากประมาณหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าราคากลับมาเทรดอยู่กลาง Balance Area นะครับ แต่ไงก็ตามเรามี Profile Shape เป็น Long P Shape เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีนึงว่าราคาจะสามารถโฮอยู่เหนือ Pre-Market Support ได้ไหมนะครับ ถ้าได้เนี่ยจะมีโอกาสสูงที่ราคานั้นจะ break high ของวันก่อนหน้า แล้วถ้าเบรกได้จริงที่ Resistance Zone นี้ก็จะมีโอกาสสูงเช่นเดียวกันที่ราคานั้นจะขึ้นไปถึง Initial Resistance Zone นะครับ ซึ่งที่นี่น่าจะมี reaction ไม่มากก็น้อย เนื่องจากว่าเป็น value area high นะครับ ถ้าหากว่ายัง expand range ขึ้นไปได้อีก ทะลุ initial resistance zone ขึ้นไปได้อีก ที่นี่ balance area high นะครับตราบใดที่ราคาไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสอง ได้ ที่นี่จะเป็น good trade location สำหรับ seller เช่นเดียวกันกับด้านล่างนะครับ นี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์นะครับ เหมือนกันเป๊ะเมื่อวันศุกร์ เพราะว่าตลาดนั้นมาเทรดอยู่ที่ balance area low นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเบรกใต้ balance area low แล้วก็ initial support ของวันศุกร์ไม่ได้นะครับ เราก็มีโอกาสสูงที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active แล้วเอาราคานั้นกลับขึ้นไปสู่ตรงกลาง range หรือบริเวณ เอช วี เอ็น นะครับ วันนี้เหมือนกับยูโรเลยนะครับ เนื่องจากว่าตลาดกลับมาเทรดอยู่ตรงกลาง range เพราะฉะนั้นต้องสังเกตพฤติกรรมนิดนึง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Profile Shape มันไม่เหมือนกับยูโรนะครับ Profile Shape ของยูโรเป็น long P shape แต่ของ Pound Dollar เป็น long B shape เพราะฉะนั้นเรามี trap seller ค้างอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าราคาจะ pull back ลึกสักนิดนึง แต่ไม่ควรที่จะเกิน initial support ถ้า buyer ยัง control market อยู่ใน smaller time frame กรณีที่ราคานั้นเบรกขึ้นไปเลยนะครับ เหนือ เอช วี เอ็น เหนือ pre-market resistance ก็จะมีโอกาสสูงที่ราคาจะขึ้นไปสู่ initial resistance zone แต่งั้นก็ตามทีนะครับ resistance zone ด้านบนบน seller ยังสามารถ active ได้อยู่ เพราะต้องไม่ลืมเรายังติดอยู่ใน balance area สิบสาม วันนี้อยู่นะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้ว่าถ้าที่บริเวณนี้ไปดูอีกทีนึงนะครับ ซึ่งเป็น balance area low ของ larger time frame ถ้าที่นี่เราเห็น larger time frame buyer กลับเข้ามา active จะมีโอกาสสูงมากที่ หนึ่ง ราคาจะไม่ pull back ลึก และ สอง ราคาจะ break หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดจุดสองแปดห้า ขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นราคาเบรกขึ้นไปแล้ว นั่นหมายความว่าตอนนี้ข้อยืนยันที่ หนึ่ง นะครับว่า larger time frame buyer หรือ stronger buyer กลับเข้ามา active มีเหตุผลมากขึ้น แต่ต้องดูวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าราคายังสามารถโฮอยู่เหนือ initial support ได้ จะมีโอกาสสูงมากที่ราคานั้นจะ break high ของวันก่อนหน้าขึ้นไป แล้วเมื่อนั้นจะ confirm ในระดับ สอง ว่า stronger buyer กลับเข้ามา active มีโอกาสสูงมากที่ราคานั้นจะขึ้นไป test balance area high นะครับ โดยที่ balance area high เริ่มต้นตั้งแต่ initial resistance ขึ้นไปจนถึง หนึ่งเก้าสามเก้า เราอาจจะเห็น reaction ไม่มากก็น้อย แต่การที่ราคานั้นกลับขึ้นมาครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ larger time frame buyer กลับเข้ามา active เท่านั้นนะครับ แต่มันอาจจะกลายเป็น fail breakdown pattern ได้ด้วย ซึ่ง fail breakdown pattern เป็น bullish pattern target หลักก็คือราคาขึ้นไป test balance area high ของ balance area ที่มันพยายาม break down ลงมาแล้ว fail ต้องไม่ลืมตอนแรก balance area ดั้งเดิมเราอยู่ที่นี่นะครับ ราคาพยายาม break down ลงมา โฮหนึ่งครั้ง สอง ครั้ง แต่ครั้งที่สามโฮไม่ได้ราคา back up กลับขึ้นไปเข้าไปใน balance area เพราะฉะนั้นมันอาจจะกลายเป็น fail break down pattern ก็ได้นะครับ นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ ปรากฏว่าก่อนวันก่อนหน้านะครับ เรามี profile shape เป็น long P shape เพราะฉะนั้นอย่างที่เคยบอกเอาไว้นะครับ long P shape เนี่ย มันเป็นสัญญาณแรกที่บอกเราว่า buyer control market แล้วตลาดอาจจะ bullish เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องดูต่อไปนั่นก็คือดูว่าราคา pullback ลึกไหมนะครับ ถ้า pullback ไม่ลึกแล้ว break high ของวันก่อนหน้าได้เลย มีโอกาสสูงมาก เป็นสัญญาณที่ สอง เพื่อ confirm ว่า buyer นั้น control market นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นราคาเบรกขึ้นไปได้เลย แล้วก็ expand range ขึ้นไปได้ค่อนข้างดีด้วย นั่นเท่ากับว่า fail breakdown pattern นะครับ มันมี effect อยู่ fail breakdown pattern จากไหน อย่าลืมว่าเรามี balance area หก วันนี้อยู่เห็นไหมครับ ราคาเบรกลงไปคล้ายๆกับทองคำเลย test รอบแรกนะครับ test รอบที่ สอง โดนลงมา test รอบที่ สาม ลงมาอีก test รอบที่ สี่ ก็ยังลงมาอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น area breakdown ถูกไหมครับ แต่พอมันโฮไม่ได้ ราคาทะลุกลับขึ้นไป ตอนที่มันลงมา test ตรงนี้สำคัญมากนะครับ มันเป็นตัว confirm ว่าเรามี fail breakdown pattern นะครับ เพราะฉะนั้นจากนั้นเป็นต้นไป fail breakdown pattern เป็น bullish pattern มีโอกาสสูงมาก ที่ราคานั้นจะขึ้นไปถึง target หลัก นั่นก็คือที่ balance area high ของ balance area ที่มันพยายาม break แล้ว fail นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้ เราก็มี long P shape ของ profile ในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะ monitor สถานการณ์ตรงนี้นิดนึง ดูว่าราคานั้น pullback ลึกไหมนะครับ ถ้าตลาดนั้น bullish จริง แบบนิดนึง โอเค ถ้าตลาดนั้น bullish จริง เราไม่ควรเห็นราคานั้น pullback ลึก ซึ่งไม่ควรลงมาถึง initial support ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ลืมบอกมานิดนึงนะครับ ตอนนี้ short term เราเปลี่ยนด้วยมาเป็น imbalance up เนื่องจากตลาดนั้น break out ขึ้นมาเหนือกรอบนี้นะครับขึ้นมา เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ ถ้าตลาด bullish จริง เราจะไม่เห็นราคานั้น pull back ลึก ทีนี้ถ้าราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ high ของวันก่อนหน้าได้ ตาม profile shape ที่เป็น long P shape มันบอกเราว่า buyer control market ตลาดนั้น bullish ตอนที่ราคานั้นขึ้นไปถึงที่ initial resistance zone ตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าทุกอย่างที่มันบอกเราเนี่ยมันเป็น bullish ทั้งหมด เราควรเห็นราคาสุดท้ายแล้วเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ ถึงแม้ว่าตอน first test เราอาจจะเห็น reaction ก็ตามนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ